นิมนต์ครับ มาส่งเราเท่านี้แหละพี่น้อง จะโศกร้องลำพันกันไฉน และเมื่อถึงวันหน้าคราต่อไป คงมีใครมาส่งท่านเหมือนวันนี้
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปัชชวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
ครับทางคณะเจ้าภาพก็ขอกราบ ครับ ก็ขอเชิญนะครับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ได้วางดอกไม้จันทน์ในวาระสุดท้ายนะครับให้กับนสธิดารัตน์สังกพงศ์นะครับตลอดจนคณะครูโรงเรียน ศรีรัตน์ของเรานะครับเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนร่วมรุ่นนะครับญาติพี่น้องนะครับที่เดินทาง มาร่วมส่งสการศพวันนี้ทางคณะเจ้าภาพก็ขอกราบคุณญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับที่ท่านได้เสียสละเวลา มาในวันนี้นะครับ
เขาหนังสือดิ เอ้ยสุขติตามพระเจ้าไปเป็นนางฟ้าสวรรค์พุ่นละ พยาบาลเขาเขาเขาไปได้รับกรรมมาแล้วล่ะ ต้องวันไหนบอกไว้พ่อใหญ่เลย
ท่านอาจารย์มหาวันรอนะ วาง
เป็นนางฟ้านางสวรรค์ นางสวรรค์ได้ลูกเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไปสู่สุคติเด้ออีหล่ะเอ้ย
ครับช่วงนี้ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ มาร่วมส่งสการ ฉะนั้นขอกราบเรียนเชิญทุกท่านก็ไปวางดอกไม้จันทน์เพื่อส่ง กุศลผลบุญส่วนนี้ทุกท่านได้มาพร้อมจิตพร้อมใจ ด้วยความอาลัย ด้วยความคิดฮอดคิดถึง ญาติมิตรสหายบุตรหลานของเราท่านผู้ที่วายชนไป ขอให้ดวงวิญญาณส่วนนี้ท่านได้ แต่ส่วนบุญส่วนกุศลพี่น้องเราได้ร่วมส่งสการร่วมทำบุญมาโอกาสนี้ ขอให้ดวงวิญญาณของบุตรหลานของเราไปสู่สุคติ สมดำริบุญที่สร้างทางภพหน้า สมสวรรค์ทางไลในมัคคา เปรตปรีดาบุญกุศลผลบุญเถิดครับเชิญทุกท่านพร้อมกันเพื่อประกอบวางดอกไม้จันทน์เป็นบทบาทสุดท้ายก่อนท่านเดินทางกลับ หากแม้ว่าเสร็จพิธีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราร่วมกันวันนี้หากไม่ว่าท่านเดินทางกลับบ้านเชิญไปบ้านเจ้าภาพก่อน เจ้าภาพจะตอบบุญตอบคุณของท่าน เพื่อจัดอาหารแล้วแต่ศรัทธาของเจ้าภาพผมก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าท่านจะจัดอะไรผมก็หา เดินทางไปบ้านเจ้าภาพก่อนหรือบางท่านไม่ภารกิจติด จำเป็นก็ไม่เป็นไรครับผมขอขอบพระคุณถือโอกาสนี้ พบปะพูดคุยชี้แจงให้กับพี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องพิธี การส่งสการในวันนี้ครับฉะนั้นให้ดวงวิญญาณของที่บุตรหลานเราได้ วายชนไปได้จากพวกเราไปขอให้ไปสู่สุคติสัมปรายภพ คิดสิ่งหนึ่งประการใดทุกท่านที่คิดไว้ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลแม้ว่าท่านเดินทางกลับบ้าน ขอให้ท่านมีโชคดีมีชัยปลอดภัยทุกอย่างครับ ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาบุญบารมีของเรา สร้างคุณงามความดี บุญก็จะมีดีตอบแทนของเราครับฉะนั้นผมขอขอบพระคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูอีกครั้งหนึ่งครับคุณพระครูดาวนิมิตรองเจ้าคณะอำเภอศรีรัตนะพร้อมด้วยท่าน ด็อกเตอร์ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีรัตนวิทยาพร้อมคณะของท่านได้มาพร้อมสมาชิกพร้อมศิษย์ของท่านทุกท่านทุกคนมาส่งสการวันนี้ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงปกป้องพี่น้องเราทุก คนด้วยกุศลผลบุญทั้งสองด้านสองฝ่ายผู้ที่วายชนไปบุญส่วนนั้นประกอบกันทั้งสองอย่างทั้งผู้อยู่ทั้งผู้ไปขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนหน้าก็แล้วกันครับ ครับผมยุติการประกาศการชี้แจงการขอบุญขอบคุณลงไว้เพียงแค่นี้ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งขอขอบพระคุณครับ ครับลำดับต่อไปให้ขอครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ แจ่มประแสครับพบปะขอบคุณขอบคุณกับท่านพี่น้องเราร่วมส่งสการในวันนี้ ครับอีกท่านขอเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับ ให้กำลังใจ พบปะกับพี่น้องเราหน่อยครับท่านผู้ใหญ่ครับ ตามหน้าที่ของท่านครับ ลืมเมื่อไหร่เราเนาะผู้ใหญ่เนาะไม่เป็นไรเราจะลืมกับผมเมื่อไหร่ได้ น้องชายหลานได้หรือเป็นผู้ใหญ่ ครับอ่าเชิญครับ
ครับ ก็ ถือโอกาสขอบคุณนะครับพี่น้องที่มาร่วมส่งสการ น้องสาว หลานสาวนะครับหลานสาวของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ได้สูญ เสียชีวิตไปนะครับในเหตุการณ์ ที่บ่คาดฝันพี่น้อง พี่น้องบ้านให้หรือบ้านใกล้ชิดติดกัน นะครับแต่บ่คิดว่ามันจะเกิดนะครับ สิ่งที่เกิดไปแล้วก็ให้มันเกิดไปนะครับเอาก็ยอมรับตรงนั้นให้มันได้ นะครับก็ ในนามผู้นำชุมชนนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่มาร่วมงาน นะครับทุกทุกท่านนะครับ เพราะว่าที่เป็นท่าน ผอ.โรงเรียนศรีรัตน์ วิทยานะครับ ตลอดทั้งคุณครูและอาจารย์ทุกท่านนะครับพี่น้อง